Tewnew Channel ก่อนไปชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ว่า แม่เขา
ของใครนะของใคร
เล็ก
อันนั้นของใคร
ใหญ่ของถุงเล็กเดี๋ยวของนิ้วก็เล็ก
ของไม่ เดี๋ยวเขาใส่โดนตัวเล็ก
โหมือเค็ม ไม่เลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ไหม
คนใหญ่
เออ ของใครใหญ่ เดี๋ยวดูพี่เขาทำดีกว่า
พี่เพียวแล้วค่ะใหญ่
มาดูพี่เขาทำนี่พี่เขาทำสีฟ้าเดี๋ยวดูพี่เขาทำก่อน
เทียบกัน
นี่มาดูมาดูเฮ้ยเนียว
ใหญ่กว่า
นี่มาดูพี่เขาทำ เดี๋ยวดูกันดูกันดูกัน
ของใครน่ะ
ไม่มีดูพี่เฉยๆของหนูได้แล้วไง
ไปนิว
เดี๋ยวดูพี่เขาทำกันดูพี่เขาทำกัน
ใหญ่กว่า ว่าเท่าไหร่
ไปแล้วไป เดินดู เนียว เดินดูคนอื่นเขาบ้าง
บ้านเหรอ
ไปแล้วครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอไหนไหนหนูได้สีอะไร
อย่าเพิ่งกลับไปหาของที่ก่อนเราใช้ชีวิตไม่เป็น
อีกแล้วแผนอีกแล้วมีแผนอีกแล้วพี่ทิวชวนแผนตลอด มากับพี่ทิวขาดทุนตลอดออนิวบอก ใช่ไหม
มา
หนูปิดแมสสิลูก
แม่
ฮะ
มาทีไรก็ยืมตังค์
เออยืมตังค์ตลอดเอาตังค์ออนิวออกเยอะตลอดเลย นิวสายเปย์ นิวสายเปย์
แต่ว่าตอนพี่ทิวไปตลาด
เออ
นิวก็ขโมยของพี่ทิวด้วย
เออ อย่าพูดความจริงไม่เอาไม่พูด
พูดเหรอ
น้องพูดเฉย
ซื้อรถโดให้แล้ว พูดเฉย สีฟ้าของเยี่ยวอีกแล้ว ของพี่ส่งกันเลยไปดีกว่า
ๆมายืนรอตรงนี้ อย่าแย่งกัน แบ่งกันมายืนรอตรงนี้ไป ยืนรอตรงนี้
นี่
ตัวนึงก็เกือบพันแล้วนะพี่ทิว900ของพี่ทิว900
ของน้องอ่ะ
ของน้อง800ของพี่ทิวเอาไอ้นี่ไง หนูเอาไอ้สายรัด ข้อมือ ไปยืนรอพ่อตรงนี้
แอบพ่อแอบพ่อ ไม่
มาทางนี้ เนียวทิวอย่าไปเตะ
เออแอบพ่อ